สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุรอบ2นะคะ กล่องนี้นะคะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นโมจิยืดนะคะ อันจะเป็นสีฟ้าค่ะ แล้วก็เป็นปังแผ่นปอมปอมโปลินนะคะ สีชมพูนะ กล่องนี้นะคะอยู่จังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีเป็นเงินทอนนะคะ แล้วก็มีเป็นพีชน้ำค่ะ สีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นปังเนยสดอีกหนึ่งชิ้นนะคะ กล่องนี้นะคะอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นปังปอนหน้าชินามอนค่ะ1ชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จะเคลือบเป็นนมนะ แล้วก็มีเป็นกระดาษโน้ต My Melody ค่ะ กล่องนี้นะคะอยู่จังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็อย่างแรกจะเป็นเต่านะคะจัมโบ้อันนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็มีเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไซส์ medium นะคะ ปังแผ่นไซส์ medium กระดาษโน้ตโดเรมอนค่ะ ก็ขอบคุณทั้ง4คนมากๆเลยนะคะ